กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองกลัวอะไรอะกลัวอะไร กาบกาบ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองไปใกล้ใกล้ใกล้กล้องใกล้กล้อง เป็นอะไร นั่นนี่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 จะสู้จะสู้ยกมือจะสู้ จะสู้เหรอโอ้โหโอ้โหทำไทย ดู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 จะสู้คนจะสู้ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะโอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ จะสู้ จะสู้เหรอ มันเขี้ยว โมโหแม่เหรอ?